แล้วบอกแม่ซิอันนี้อะไรลูก อันนี้อะไร
ตา
อันนี้ด้วย
ผาก
หน้าผาก อันนี้ล่ะ
จมูก
<laughs> อันนี้
ปาก
อันนี้อ่ะ ข้างในเนี่ย
ฟัน
ฟัน อันนี้อะไรลูก อันนี้ลูก อันนี้
ผม
ผม อันเนี้ย อันนี้
ทบ
ฮะ
หบ
หู
หู
Ja, เออ Kan du huske? จำได้ไหม
Sig det.
Ja. ลิ้น
ลิ้น
ลิ้นแหละดูลิ้นยาวไหม
Hvad er det nu?
อันนี้ นี่นี่
ผม
นี่ อันนี้ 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 อันนี้อะไร
ปาก
ไหนเนี่ย
ผม
ผมเหรอ ผม อันนี้หัว อันนี้หัว ตรงนี้อะไรเนี่ย นี่ ตรงนี้อะไร
หัน
ไม่ใช่ นี่
Sig det.
นี่
Sig det.
ก็หน้าผากไง
หน้าผาก
เอา på den หน่อย på den Hvad hedder det? เจ้า
ตา
ไหน på dansk?
Engelsk.
Øjne.
Øjne. Øjne.
Hvorfor du har อมนิ้วทำไม
Næse, mund, pum, pum.
ผม ผม
<laughs>
เอา